สวัสดีครับผมอาร์ต ชวลิตนะครับล่าสุดนะครับทนายตั้มนะครับ ก็ได้นะครับไปถามนะครับ ก.ล.ตร.นะครับ ว่าคดี บิ๊กต่อนะครับที่ว่าจะสอบ ทางวินัยอะไรเนี่ยครับว่าไปถึงไหนแล้วครับว่า ก็หนึ่งในนั้นนะครับก็มีคณะกรรมการนะครับที่ตรวจสอบก็คือมี พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับก็คือท่านเรวัตนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ตอนนี้กำลัง ก็ได้ ทำพยายามจะทำให้เสร็จในเวลาที่กำหนดนะครับก็ในการที่ทำเนี่ยครับก็ได้มีไปสอบ มีความยากง่ายอะไรยังไงนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ ทาง ผู้สื่อข่าวนะครับ ทางส่วน ทางทนายตั้มนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันครับพูด ว่า คือก่อนหน้านี้นะครับก็เคย ส่งเรื่องให้ทางบิ๊กเต่านะครับแต่ทางบิ๊กเต่าก็ได้ตรวจสอบดูแล้วก็ได้ยื่นให้ทางปปช.นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบต่อไปครับทางทนายตั้มก็เลยมีมุมมองว่า ทำไมทางบิ๊กโจ๊กก็คดีเหมือนกันเกี่ยวกับ เว็บพนันออนไลน์เหมือนกันแต่ทำไมบิ๊กโจ๊กถึงโดนออกหมายจับให้ออกจากราชการดู พอเป็นบิ๊กโจ๊กแล้วดูทำไวจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอรู้ว่าเป็นผบ.ตร.หรือว่าเป็น ระดับผบ.ตร.หรือว่า เป็น หัวหน้าหรืออะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบว่า ดูเหมือนแบบว่าไม่ค่อย active เลยไม่ค่อยเหมือนแบบว่า ไม่ พูดง่ายๆว่าส่งเรื่องไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่เห็นเพราะว่าที่ผ่านมาเคยพูดไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนอะไรยังไงก็คือสามารถก็จะจับหมดอะไรเงี้ยครับทางทนายตั้มก็เลยเหมือนว่าพูดย้ำนะครับว่า ก็อยากจะให้ เหมือนแบบประมาณว่าแบบว่า อย่าแบบสองมาตรฐานนะครับว่า ในเมื่อถ้าเกิดจะ ทำเหมือนกันก็คือน่าจะทำไปให้เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าอย่างบิ๊กโจ๊กโดนนี้แล้วทำไม บิ๊กต่อทำไมถึงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับทางทนายตั้มก็ออกมาเหมือนเป็นกระทุ้งถามนะครับว่าแล้วเนี่ย จะ แล้วเสร็จอะไรยังไงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทางบิ๊กต่อเองก็น่าจะใกล้กับจะเกษียณอายุนะครับก็ได้มีการ ให้ทางลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับ8คนนะครับ ก็ให้เซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับทางทนายตั้มก็พูดบอกว่าแบบ เนี่ยตอนที่ไปเซ็นเนี่ยมีเขินๆบ้างไหมในการเซ็นนะครับว่าแบบว่า คือทางตัวผบ.ก็เหมือนแบบว่าโดนตรวจสอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ทำไมถึงว่า แบบเวลาเซ็นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับทางทนายตั้มก็บอกว่าคืออยากให้ สองแบบว่าการเนี้ยคือแบบไม่สองมาตรฐานนะครับก็คืออยากจะให้แบบว่า คือถ้าเกิดแบบตรวจสอบมาแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวหาหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือจะได้ว่าเรื่องนี้จะได้แบบว่าเคลียร์กันไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็ยังไม่ได้ เหมือนแบบว่าก็ยังไม่ได้เหมือนแบบว่าออกมาทางแบบเต็มตัวหรืออะไรนะครับก็น่าจะ เดี๋ยวคงรอไปส่งที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ส่วนทางนี้ทางทนายตั้มก็เหมือนว่าออกมาร้องถามนะครับ ว่าสรุปแล้วจะ ตรวจสอบอะไรเงี้ยนานจังอะไรเงี้ยครับก็ จริงๆแล้วนะครับ ตัวผมเองนะครับจากที่ผมก็วิเคราะห์นะครับ จากที่ว่าผมฟังจากข่าวตามข่าวต่างๆนะครับก็เอามาวิเคราะห์หรือว่าเอามาแบบว่าสรุปเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะครับว่า เรื่องนี้คือ ทาง ประชาชนเนี่ยก็เป็นที่จับตามองของทางประชาชนนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ทางคดีทางบิ๊กต่อจะไปในทางไหนที่ว่าจะผิดวินัยไหมผิดอะไรไหมอะไรเงี้ยครับส่วนทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับก็ต้องไปต่อสู้กันต่อไปนะครับ ก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับว่า จะจบกันยังไงนะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตามชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอาร์ตชวลิตนะครับก็ต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะมีคลิป อะไรดีๆหรือว่าเป็นแบบว่าการวิเคราะห์นะครับอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะเอามาลงนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ